ฉีดวัคซีนก็ครบแล้ว
ค่ะสวัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้อมรินทร์มาทำอะไรนะคะ ที่บ้านผู้ใหญ่ ค่ะก็วันนี้นะคะ
3 2 1 ครับ
ที่โจอมรินทร์นะคะ ก็ไม่รู้มาทำ
ครับพี่ดอนครับหลังจากที่ทนายรัชพลออกมาแถลงข่าวถึงการถอนตัวของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ในคดีของการเสียชีวิตของน้องชมพู่พี่ดอนกังวลไหมครับ
ถ้าทนายสิทธาถอนตัวใช่ป่ะก็กังวลนี่ครับ
อืม
เพราะว่าแล้วถ้าทนายสิทธาถอนตัวแล้วทนายตั้มใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วจะมีทนายที่ไหนมาช่วยลุง
อืม
ก็กังวลนะครับ
ครับ
ผมก็กังวลเหมือนกัน แต่ไม่น่าจะถอนตัวนะครับผมว่า ก็ได้ยินข่าวว่า ทนายตั้มก็จะช่วยเต็มที่อย่างนั้นครับ
ครับอืม
ก็ถ้าถอนตัวจริงๆก็กังวลมากเลยครับผม
อืม
เพราะว่าผมก็จะ
อืม
ก็ทุกคนก็หวังขึ้นอยู่กับทนายใช่ป่ะ
ครับ
ก็ท่านทนายก็จะ ทนายเก่งอยู่แล้ว
อื
<laughs> ผมว่าอย่างนี้ผมเชื่อมั่นทนายนะครับผมก็
ม ครับ
ท่านทนายรัชพลทนายวันนั้นก็ได้ไปอยู่ครับวันนั้นก็
ครับ
ได้ไปช่วยลุงพล ไม่น่าจะถอนตัวนะผมว่า แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะ
ครับ พี่ดอนได้คุยกับลุงพลหรือยังครับ
ก
หลังจากที่ทราบข่าว
คุยตั้งแต่วันที่ไปศาลนะครับผม ก็คุยก็ พูดไม่ได้ครับผมเพราะว่าคุยเรื่อง ส่วนตัว <laughs> แบบว่าอย่างเรื่องที่ยังไงล่ะ ก็อาจจะบอกไม่ได้นะครับผม
ครับ
ก็คุย2 ต่อ 2นะครับ ก็คุยแล้วครับผม
ในส่วนนี้พี่ดอนก็ยังยืนยันว่าจะเป็นพยานให้กับลุงพล
ยังไงก็เขาเรียก มันก็จะไปช่วยครับผมก็จะตามที่ เจอที่เห็นที่ยังไงก็
ครับ
อย่างนั้นเลยครับผมก็ตามที่ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ครับผม
ครับผม ครับ
ก็จะช่วยสุดความสามารถผม อยากให้ลุง ถ้าไม่ใช่คนร้ายถ้าไม่ ได้ทำผิดก็ อยากจะช่วยนะผมก็
อืม
ถ้าไม่ใช่คนร้ายนะครับผม
อืม
แต่ถ้าเป็นคนทำจริงๆก็ไม่อยากจะช่วยเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเป็นคนร้ายนะครับผมเนาะผมก็จะลง
อันนี้เรามองว่าลุงไม่ใช่คนร้ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็มั่นใจครับ
ครับอืม
ผมมั่นใจลุงแบบว่า ก็จะรู้นิสัยลุงแล้วก็ ตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องใช่ป่ะ
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องกับน้องชมพู่ ผมก็จะรู้นิสัยลุงดีว่าเป็นยังไง
อืม
ลุงก็จะเป็นคนที่นิสัยดีครับผม ก็จะทักทายเห็นผมก็จะทักทายผมก็เคย อยู่ที่สวนใช่ป่ะลุงก็จะกรีดยางช่วงนั้น
ครับผม ครับ
ก็จะทักทายลุงก็จะไม่แบบว่าจะไม่ ตัวไปยังไม่เล่นตัวแบบว่าอัธยาศัยดีแบบว่าพบได้เข้าได้ทุกคนนะครับ
อืม อืม
ผมก็เลยเชื่อมั่นว่าลุงไม่น่าจะ ใช่คนที่ทำน้องเพราะลุงก็รักเด็กเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
โอเค ผมเสิร์ฟนิดนึงพี่ดอน นี่ผมไม่ต้องกิน
โอเคครับพี่โจโอเคครับพี่
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ดอนชื่อจริงชื่อ
โอเคครับ